ไม่มีทุนไม่มีอยู่จริงครับบนโลกใบนี้รอพร้อมรอมีทุนรอซื้อกล้องมาไลฟ์รอมีเงินก่อนค่อยมาเรียนรอรอรอคุณได้แต่เฝ้ารอรอพร้อมไม่มีวันพร้อมความพร้อมไม่มีจริงบนโลกใบนี้ครับเฮ้ยมึงไม่ต้องรอมือถือเครื่องเดียวมึงไลฟ์ได้แล้วคุณต้องลงมือทำทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมคุณรอแบบนี้มากี่ปีแล้วคุณกลับไปถามตัวเองเลย ตั้งแต่ผมเป็นโค้ชมาเนี่ยผมเจอคนสี่ประเภทที่เข้ามาปรึกษาผมผมจะรู้เลยว่าคนแต่ละคนมีปัญหายังไงคนประเภทแรกคุณฟังดีๆนะคือคนที่แม่งพร่ำบ่นอยู่ตลอดเวลาอยากขายดีอยากขายได้อยากขายเป็นแต่ไม่มีทุนแต่นู่นแต่นี่แต่นั่นมีเงื่อนไขในการลงมือทำตลอดเวลาพอคุณพร่ำบ่นใช่ป่ะมันก็จะยิ่งดึงดูดไอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวคุณผมจะบอกอย่างนี้นะคุณฟังผมดีๆเลยนะไม่มีทุนไม่มีอยู่จริงครับบนโลกใบนี้คนที่ตั้งตัวมาได้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีเงินทุนทั้งนั้นมันติดอยู่ตรงเดียวครับคนที่ไม่มีทุนติดตรงที่วิธีคิดมากกว่าวิธีการผมยกตัวอย่างมันมีอยู่สองคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วลงไปในเพจสอนให้คนที่ไม่มีทุนมาขายเสื้อผ้าออนไลน์ได้และมีอยู่คลิปหนึ่งอธิบายเจ็ดข้อว่าสำหรับคนไม่มีทุนนะจะเริ่มต้นขายเสื้อผ้าออนไลน์ได้ยังไงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมอธิบายไปมันก็ยังจะมีคนน่ะที่แม่งคิดว่าไอ้ที่ผมบอกไปอ่ะมันไม่ได้เพราะอันนู้นเพราะอันนี้เพราะอันนั้นต่อให้ผมบอกร้อยวิธีในการที่จะสร้างตัวจากไม่มีทุนถ้ามันติดอยู่อันเดียวคือมันติดเรื่องวิธีคิดไม่ผ่านนะผมบอกร้อยวิธีก็ไม่ผ่านอยู่ดีถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาปรึกษาผมจะเป็นคนประเภทนี้ขออภัยที่ต้องพูดตรงนะแต่ผมต้องกระตุ้นให้คุณต้องคิดได้แล้วอะวิธีคิดของคนสำเร็จคือมันไม่รอคอยนะถ้าคุณเป็นหนึ่งใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คุณต้องหยุดทำแบบนั้นครับคุณหยุดพร่ำบ่นแล้วคุณจะหยุดดึงดูดปัญหาโอเคป่ะคนประเภทที่สองรอพร้อมรอพร้อมรอมีทุนรอซื้อกล้องมาไลฟ์รอมีเงินก่อนค่อยมาเรียนรอรอรอคุณได้แต่เฝ้ารอรอพร้อมไม่มีวันพร้อมความพร้อมไม่มีจริงบนโลกใบนี้ครับไม่มีใครพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วมาไลฟ์วันที่ผมไลฟ์ขายเสื้อใหม่ๆผมก็เริ่มจากมือถือง่อยๆเครื่องเดียวแต่หลายคนไม่ใช่รอซื้อกล้องก่อนเฮ้ยมือถือมึงก็ไลฟ์ได้แล้วเฮ้ยมึงไม่ต้องรอมือถือเครื่องเดียวมึงไลฟ์ได้แล้วคุณต้องลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมคนแบบเนี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณรอแบบเนี้ยมากี่ปีแล้วคุณกลับไปถามตัวเองเลยต่อให้คุณไม่มีตังค์นะถ้าคุณอยากมากพอคุณจะหาตังค์มาเองผมยกตัวอย่างอยากขายเสื้อผ้าไม่มีทุนขายของถ้ามันอยากมากพอนะคุณก็จะหาวิธีสารพัดในการหาเงินเอาของมือสองไปขาย pre-order ไปก่อนไม่มีทุนมันก็สามารถหาได้แต่ถ้ารอเก็บตังค์รอเก็บตังค์คุณรอไปเถอะคุณไม่มีวันเก็บได้คุณมีเท่าไหร่คุณก็เริ่มจากเล็กๆก็ได้ใครนะที่เป็นลูกศิษย์ผมนะผมบอกเลยนะรอพร้อมก่อนค่อยทำนะเลิกซะเพราะคุณจะไม่ได้ทำแน่นอนผมฟันธงคุณฟังผมดีๆนะรอพร้อมไม่มีวันพร้อมจงลงมือทำทั้งทั้งที่คุณ ยังไม่พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเองต่อมานะคนประเภทที่สามประเภทนี้เริ่มขายแล้วแต่ขายไม่ดีสักทีแล้วก็โทษคนอื่นขายไม่ดีอ่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีตอนนี้โควิดโทษเศรษฐกิจโทษรัฐบาลโทษโควิดโทษเพจคู่แข่งตัดราคาโทษร้านส่งโทษนู่นโทษนี่โทษคนอื่นหมดครับยกเว้นไม่โทษคนเดียวคือโทษตัวเองตัวเองแม่งไม่พัฒนาตัวเองไม่ออกมาสร้างตัวตนไม่ศึกษาวิธีการยิง ad ว่ายิง ad ยังไงถึงจะตรงกลุ่มเป้าหมายไม่เคยศึกษาเรื่องการตลาดเรื่องการตั้งราคาไม่เคยศึกษาเรื่องแฟชั่นไม่เคยดูไลฟ์คนอื่นแบบเนี้ยแล้วก็พร่ำบ่นว่าขายไม่ดีเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนู่นเพราะนี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นกลไกที่จะทำให้คุณนะปัดความรับผิดชอบออกไปจากตัวคุณอ๋อขายไม่ดีเหรอเศรษฐกิจมันไม่ดีไงมันมีโควิดเฮ้ยโควิดนี่แม่งทำคนให้ตายเยอะแต่แม่งสร้างคนให้แม่งรวยใหม่ขึ้นมาได้อีกมหาศาลมันมีเพจหลายเพจนะที่แม่งเกิดเพราะโควิดอะเพจอีกหลายหลายเพจที่แม่งตายเพราะโควิดเจอสถานการณ์เดียวกันแต่ทำไมบางคนดีขึ้นบางคนแย่ลงก็เพราะว่าไอ้คนดีขึ้นมันรู้จักพัฒนาไงมันรู้ว่าออนไลน์กำลังมาแล้วมันต้องจับทางนี้มันต้องพัฒนาตัวเองทางนี้ร้านส่งหลายร้านขายมาตลอดชีวิตขายแต่ออฟไลน์มาตลอดรอเป็นฝ่ายตั้งรับให้แม่ค้ามาเปิดบิลให้ตัวแทนมาเปิดบิลแล้วพอถึงยุคโควิดไอ้พวกแม่ค้าหน้าร้านนี่แม่งตายหมดแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่มีร้านส่งได้แต่เปิดแล้วก็รอลูกค้าไปวันๆอย่างเงี้ยแม่งต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองไม่เคยขายออนไลน์ก็ต้องทำอ่ะก็ต้องทำยุคนี้มันบีบบังคับให้ทำแล้วอ่ะคุณจะเลือกทำหรือคุณจะเลือกตายไปกับมันน่ะเพราะฉะนั้นนะเลิกโทษครับแล้วก็ลงมือทำหมวดสุดท้ายนะเป็นหมวดหมู่ที่น้อยที่สุดที่ผมเจอคือประเภทกระหายความสำเร็จแค่แนะนำนิดเดียวเขาจะไปต่อได้เลยผมสังเกตง่ายนิดเดียวนะแค่เขาถามคำถามอะไรบางอย่างแล้วพอผมพูดปุ๊บเขาปิ๊งเป็นไอเดียแล้วเขาคิดต่อพอคิดต่อเดี๋ยวลงมือทำนู่นนี่นะวิธีคิดผ่านวิธีการมาเองอันนี้ผมพูดเสมอนะคนที่จะประสบความสำเร็จนะไม่ติดเรื่องวิธีการเขาจะไม่ถามหาวิธีการกับผมอะไรมากมายหรอกแต่คนที่แม่งไม่สำเร็จนะเรียกหาแต่วิธีการทำยังไงคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยังไงยังไงไงบอกไปก็เท่านั้นครับถ้าวิธีคิดคุณยังไม่เปลี่ยนพอบอกไปก็ไม่ทำอยู่ดีบอกไปก็ติดในทางตรงกันข้ามคนที่เขากระหายความสำเร็จนะเขาจะไม่เรียกหาแต่วิธีการเขาจะหมกมุ่นในความสำเร็จเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่ากูจะทำยังไงให้ขายดีวะการตั้งคำถามกับตัวเองนะสำคัญมากนะตัวเองขายไม่ดีเนี่ยขายไม่ดีคือเฮ้ยกูจะทำยังไงให้ขายดีกับคนอีกประเภทหนึ่งพอตัวเองขายไม่ดีปุ๊บเออว่ะกูขายไม่ดีเลยกูขายสู้คนอื่นเขาไม่ได้เลยเพราะกูไม่มีเงินทุนเท่าเขาเพจกูใหญ่ไม่มากพอกูสู้เขาไม่ได้หรอกถ้าแบบนี้นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดแต่ถ้าเกิดคุณนะเปลี่ยนวิธีคิดคุณใหม่นะเพจคุณเล็กเพจคุณขายไม่ดีทำยังไงเพจกูถึงจะใหญ่แบบเขาทำยังไงกูถึงจะมีเงินไปลงของได้เยอะๆเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดสำคัญที่สุดถ้าคุณหมกมุ่นแต่คำถามพวกนี้เดี๋ยวมันจะวิธีการมันจะมาเองแต่ถ้าคุณไม่หมกมุ่นในความสำเร็จคุณก็จะเจอแต่อุปสรรคเยอะแยะเต็มไปหมดผมจะบอกว่าคนประเภทนี้ที่เข้ามาปรึกษาผมนะผมเจอน้อยมากในบรรดาทั้งหมดนะผมเจอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสรุปให้คุณฟังว่าคนที่มาปรึกษาผมมีอยู่สี่แบบถ้าคุณอยากเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคุณต้องทำแบบนี้กระหายความสำเร็จเรียกหาความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างไม่รอคอยแล้วก็ ตั้งคำถามในทางตรงกันข้าม เคยคิดอย่างนี้กับตัวเองไหมล่ะ เฮ้ยบ้านสิบล้านกูไม่มีปัญญาหรอก รถคันหนึ่งห้าล้านโอ้กูไม่มีปัญญาหรอก ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะสมองคุณอ่ะมันจะตัดการทำงานทันทีเลย มันจะไม่ไปหาหนทางที่จะไปต่อ เพราะสมองคุณบอกแล้วว่ากูไม่มีปัญญาหรอก ในทางตรงกันข้ามนะคิดอีกแบบนึง บ้านสิบล้านสวยว่าทำยังไงวะถึงจะได้ สมองคุณจะเริ่มทำงานทันที คุณจะเริ่มคิดทันทีว่าบ้านสิบล้านคุณจะเริ่มหารมาเลยสิบล้านดาวเท่าไหร่สิบล้านดาวสองล้านสมมุตินะ ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดาวสองล้านใช่ป่ะสองล้านคุณจะหาเงินสองล้านได้ยังไง รายได้กูต้องมีวันเท่าไหร่เห็นป่ะ สมองคุณจะเริ่มทำงาน คุณจะเริ่มซอย process ออกมาให้เห็นคุณเป็นขั้นเป็นตอน จนคุณมารู้ว่าวันหนึ่งคุณต้องขายได้กี่ตัว วิธีคิดต่างกันนิดเดียวนะ ระหว่างเฮ้ยกูไม่มีปัญญาหรอก แล้วคุณก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม และบางคนพูดจนเคยชินน่ะ อันเนี้ยโคตรอันตรายเลย พูดแบบเนี้ยซ้ำๆจนเคยชิน จนคุณกล่อมตัวเองว่าคุณไม่มีปัญญาทำได้หรอก คุณไม่มีปัญญาซื้อแบบนั้นได้หรอก อันเนี้ยแม่งอันตรายสุดๆ วันนี้นะ ถ้าคุณเจอบ้านหลังใหญ่ เจอรถในฝันนะ สิ่งที่คุณจะต้องคิดใหม่เลยนะ จากที่คุณคิดว่าเฮ้ยกูไม่มีปัญญาหรอก คุณตัดคำนั้นออกจากหัวคุณ แล้วคุณคิดว่ากูจะเอามันได้ยังไงคำถามนี้คำถามเดียวนะ มันจะซอยเป็น process ให้คุณเอง คุณเห็นป่ะจากบ้านนะ จนมันไล่ไล่ไล่ลงมาจนมันสร้างเพจยังไง สร้างผู้ติดตามยังไง สร้างตัวตนยังไง ต้องเรียนยังไง เห็นป่ะคำถามเดียว ผมอยากจะให้คุณเอาคำพูดนี้นะ ให้มันซึมลงไปใน cerebrum ของสมองคุณเลยนะว่า คุณต้องเปลี่ยนตัวเองได้แล้ว คุณต้องเอาความฝันคุณตั้ง แล้วคุณต้องซอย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 ลงมา จนมาเป็นการขายเสื้อผ้าของคุณน่ะ ผมไม่ได้สอนให้คุณเพ้อฝันนะเฮ้ยกูอยากได้บ้านสิบล้านสิบล้านพูดสิบล้านสิบล้าน แล้วคุณไม่ซอยแบบนี้คุณไม่ได้ วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการเสมอ ไอ้วิธีการคุณไม่ต้องไปยึดติดมันมากหรอก ถ้าวิธีคิดคุณผ่านเดี๋ยววิธีการมา ใครเรียนกับผมแล้วแล้วยังไม่ลงมือทำนั่นนะคุณติดที่วิธีคิด ใครเรียนกับผมไปหลายรอบแล้ว แต่ยังไม่ทำสักที อันนั้นติดวิธีคิด พี่ติ๊กอะเรียนกับผมนะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เขาค่อยๆปรับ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 อันเนี้ยเขาไม่ติดวิธีคิด ตั้งเป้าหมายคุณให้สูงเลยนะ แล้วคุณซอยเป้าหมายคุณออกมาเป็นว่าคุณต้องขายเสื้อได้วันละกี่ตัว แล้วเดี๋ยววิธีการมาเองไลฟ์ยังไงขายยังไงอย่างเงี้ยคุณทำผมเคยเป็นแบบคุณมาก่อนเอาอย่างนี้ ผมมียอดขายปีละร้อยกว่าล้านได้ เพราะผมตั้งเป้าหมายสูงแล้วผมซอย ผมมาเป็นโค้ชสอนคนได้ เพราะวิธีคิดผมผ่าน ถ้าวิธีคิดผมไม่ผ่าน ผมก็ยังขายอยู่ตลาดนัดแบบเดิมครับ การที่ผมมีวิธีคิดแบบนี้ได้อะไม่ใช่ผมคิดเองนะ มีคนสอนผม มีวิธีคิดของคนสำเร็จนี่แม่งยิ่งกว่าทองคำอีก ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเรียนกับผม แล้วเรียนกับผมแล้วรู้สึกว่าผมให้อะไรประโยชน์กับคุณได้นะ ผมแนะนำให้คุณไปลงคอร์สเจ็ดเคล็ดลับขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้กำไรหลักแสนต่อเดือน เป็นคอร์สยอดฮิตตลอดกาลที่ผมมี คอร์สที่สองที่ผมมีคือคอร์สโค้ชบีสอนให้คุณสั่งเสื้อผ้าหรือสินค้าจากแหล่งผลิตที่ประเทศจีนได้ด้วยตัวเองเป็นทำให้คุณลดต้นทุนในการเอาเสื้อผ้ามาขายได้ มีสินค้าหลากหลายมากขึ้นได้ คอร์สที่สามคือคอร์สสอนสดคอร์สเจ็ดเคล็ดลับเนื้อหาเหมือนคอร์สเจ็ดเคล็ดลับเลย แต่เป็นสอนสดสำหรับคนที่ไม่อยากเรียนออนไลน์อยากเจอตัวผมเป็นๆอยากได้พลังของผมอะไปอยู่ที่ตัวคุณนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสิบเจ็ด มกรานี้ แล้วก็คอร์สที่สี่ผมเพิ่งเปิดใหม่ ถ้าคุณเป็นร้านค้าส่งยุคเก่าที่ยังขายของแบบตั้งรับให้แม่ค้ามาเปิดบิลกับคุณ ดึงเข้ากรุ๊ปตัวแทน แล้วก็รอคอยแบบนี้นะ คุณจะอยู่ไม่ได้ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด แน่นอน คอร์สนี้ผมเปิดขึ้นมารับเฉพาะร้านส่งตัวจริง พวกร้านปลีกไม่เหมาะกับคอร์สนี้นะ พวกร้านปลีกถ้าอยากขายดีไปเรียนคอร์สเจ็ดเคล็ดลับ แต่อันนี้เป็นคอร์สสำหรับร้านส่ง มีระบบตัวแทนจะจัดการบริหารตัวแทนยังไง หาตัวแทนบนโลกออนไลน์ได้ยังไง คอร์สที่ สี่ ผมเพิ่งเปิดเริ่มสอนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะ ถ้าสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้ ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ คุณกดติดตามมันมีหลายแบบนะ คุณไปกดตรงจุด สาม จุดหน้าเพจ แล้วคุณก็เลือกเป็นแบบทุกโพสต์ ผมโพสต์อะไรคุณจะเห็นหมด ถ้าคุณเลือกแค่ไฮไลท์มันจะเห็นแค่บางโพสต์ ถ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์